ฉันเห็นโยมไปถือศีลที่วัด เสถียร
อ๋อค่ะไปบวช
ถ้าไปบวชฉันเห็นโยมไปทำกรรมฐานไปเดินจงกรม ฉันเห็นโยมไปนั่งค้นหาตัวเองเนี่ยถือว่า ศาสนามีบุญที่ ได้โยมมาช่วยได้โยมก็ได้มาสอนคนได้มาบอกคน
โอ้ย เราคงมีบุญได้เข้ามาศาสนามากกว่ามั้งคะ
แต่โยมเก่งมากนะ เพราะโยมยังเข้าใจธรรมะขึ้นเยอะบางคนไม่เข้าใจเลยนะแต่โยมเนี่ยเข้าใจมากเลย โยมเก่งมากโยมได้ทำให้คนเข้าถึงศาสนาได้เยอะเลยทำให้วัยรุ่นเข้าศาสนาได้เยอะเลย
มันต่างกันไหมคะธรรมะที่เราเข้าใจในแง่ของ การร้องขอกับธรรมะที่เป็นแก่นหลักธรรมจริงๆอะค่ะ
คืออย่างนี้ ในโลกนี้นะโยมในโลกนี้ คนนะมันจะมีปัญญาไม่เท่ากัน
ค่ะ
พอไม่เท่ากันปุ๊บ วิธีที่จะออกจากทุกข์มันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถูกมาบางคนจะต้อง นั่งกรรมฐาน แต่สมมติวันหนึ่งเราจะนั่งกรรมฐาน
ค่ะ
แล้วเรามันเป็นหนี้อย่างเงี้ย มันเป็นหนี้อยู่
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็จะกิน
ค่ะ
บ้านก็จะโดนยึดเราก็ต้องผ่อน แล้วจู่ๆพระบอกว่าเดี๋ยวจงกรมมาโยม ถูกไหม มีคนเคยถามว่าทำไมฉันชอบให้วัตถุมงคลคน
ค่ะ
ฉันก็ถามว่าระหว่างฉันให้วัตถุมงคล กับให้วัตถุอัปมงคลโยมจะเอาไหน
<laughs>
ถูกไหม คุณจะเอาไหนอ่ะถูกป่ะแต่ว่าคนมันเหมือนคนเหนื่อยๆอ่ะ คนเหนื่อยๆวิ่ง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 มาแล้วมันร้อนอ่ะ
ค่ะ
จู่ๆจะบอกให้มันไปนั่งสวดมนต์มันไม่นั่งหรอก
อืม
มันต้องเอาน้ำเย็นอ่ะเข้
เข้ารูปก่อนใช่ไหมคะ
ารูปก่อนต้องเอานี้ให้เขาทานก่อนให้เขานั่งพักหายเหนื่อยก่อน จะแก้ปัญหายังไง
แสดงว่าวัตถุมงคลอันนี้มันก็เป็นเหมือนนัยยะที่เป็นกำลังใจให้เขาด้วยให้เขามีหลักยึดใช่ไหมคะ
มัน ถูกต้องคือมันทำให้ใจของคนคนนั้นไม่แฝง
ค่ะ
เหมือนกับมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
ถูกไหมแต่ปัจจุบันบางอย่างมันก็เป็น พุทธพาณิชย์จนมากจนเกินเหตุ
ค่ะ
เพราะว่าคนไป จำเป็นด้านวัตถุ มากกว่าจิตใจเหมือนคนถามว่ามีตำราเขียนว่าห้ามอยู่ทางสามแพร่งนะ ห้ามอยู่ทางสามแพร่งจะต้องบูชาพระอย่างนี้ต้องตั้งเจ้าที่อย่างนี้ แล้วเซเว่นน่ะ ก็อยู่ทางสามแพร่ง
อยู่ทุกที่เลยค่ะ
ถูกต้องเจ้าที่ก็ไม่มีหิ้งพระก็ไม่ตั้งทำไมก็ยังทำการค้าเจริญรุ่งเรืองได้ ซึ่งมันจะต้องแยกระหว่าง ชีวิตทางโลกในการทำมาหากิน แล้วแยกเอาธรรมะไปใช้กับทางโลกคือ ศีล5ข้อ
ค่ะ
มันไม่คดโกงไม่โกรธไม่โลภไม่หลงคือทำชีวิตทางโลกถ้ามันมีสิ่งเหล่านี้มามันจะขาดสติถูกป่ะ มันจะขาดสติจากการครองเรือน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันขาดสติมันก็จะไม่มีปัญญาหรือมีปัญญาโดยที่ไม่มีสติคุ้มครอง มันก็ใช้ปัญญาที่ฉลาดเนี่ยไปใช้ทางที่ไม่เกิดประโยชน์
พี่อาร์ตอยากถามอะไรพระอาจารย์
อยากถามว่าการดูดวงกับเรื่องของธรรมะเนี่ยครับ มันไปคู่กันได้ไหมครับ
จริงๆถามว่าไปด้วยกันได้ไหมจริงๆของฉันเนี่ยฉันไม่เคยดูดวงโยมเลยนะ
อ่ะ
มีแต่โยมมานั่งปรึกษา
ค่ะ
พอมานั่งปรึกษาปุ๊บจริงๆเมื่อก่อนที่ฉันเรียนตำราพวกนี้ไว้เนี่ย เพราะว่าฉันเรียนกรรมฐาน
<coughs> ครับ
แล้วโยมเชื่อว่ามันไม่มีคนเข้าวัดเลย เพราะว่าฉันเรียนกรรมฐานแล้วฉันสอนกรรมฐาน คนเข้ามีตาเนอยู่ 4-5 องค์เลยก็มีแก่ๆ10 กว่าคนแล้วคนไม่เข้ามาวัดเลย เข้ามาทิ้งวันพระถึงจะมา วันธรรมดาก็ไม่ยอมมากันแล้วก็ทุกคนเนี่ยแม้กระทั่งคนที่เรียนกรรมฐานก็ฉัน ก็จะถามเรื่องโน้นเรื่องนี้นี้ฉันก็เลย มีคนวันหนึ่งมีคนมาไม่มีคนบอกว่าไปหาหมอดูมาแล้วหมอดูว่าเป็นอย่างนี้ ว่าจะตายอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ ฉันก็ถามว่า ใครในโลกเนี่ยมันไม่ตายบ้าง
อ๋อ
ให้แฝนพระยังไงนั่งกรรมฐานยังไงคุณจะกินอาหารดียังไงจะกินยาดียังไงยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วเพราะว่าชีวิตคนมันมีเกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ
มันมีโลกธรรม8คือมีพอใจและไม่พอใจ มีสุขกับทุกข์มีลาภเสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ
มีเชิญ
4คู่8ประการ แล้วก็ถามว่าการดูดวงเกี่ยวไงเวลาเราเห็นพื้นดวงพวกนี้
ครับ
เราเอาตำราเรียนพวกนี้เพื่อจะเรียนรู้นิสัยเขา นั่นคือการเพื่อเรียนเพื่อจะรู้จริต
อืม
ว่าจริตของคนนั้นเป็นยังไงแล้วมันจะง่ายต่อการสอนกรรมฐานเพราะดวงวันเดือนปีเกิดเนี่ยลัคนาเวลาเกิดปีเกิดมันเป็นสถิติที่เก็บเอาไว้ฝรั่งก็คือการทำรีเสิร์ชอะ
ค่ะ
ครับ
และเอาพวกนี้มาใช้กับคนที่มาหาเราแล้วก็จะสอนว่าคุณควรจะเรียนกรรมฐานไปทางไหน
อืม
อ๋อ
เราก็ใช้ตำราที่เรียนเนี่ย กรรมฐานเนี่ยว่าเขามีบุญเนี่ยมาถึง รอบที่จะ เรียนพระกรรมฐานแล้วหรือยัง การที่เราจะจูไปเดินบอกโยมโยมไปนั่งกรรมฐานเนี่ย เขาไม่ฟังเราหรอกโยม เพราะคนนั้นไม่มีศรัทธาจริงไม่ทุกข์จริง
อืม
ไม่เข้า
ไม่เข้าวัด
ไม่เข้า
บางคนก็เคยถามว่า มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ เพราะกิจของสงฆ์นั่นคือเรา เดินไปดูดวงคน เราไปบอกคนอย่างนี้ไปดูดวงอย่างนี้นี่มันไม่ได้แต่อย่างเงี้ยเขาเดือดร้อนมาหาเรา
ครับ
ค่ะ
เขาเดือดร้อนมาถามเราเราก็ตอบเท่าที่เราอนุเคราะห์ได้
ค่ะ
เพื่อป้องกันเขาโดนคือเขาเดือดร้อนมา
อืม
เราก็ดับร้อนให้เขา เขาทุกข์ยากมาเราก็ปลดทุกข์ให้เขาเขาลำบากมาเราก็ช่วยเขานั่นคือสิ่งที่ฉันทำ
พระอาจารย์ครับอีกคำถามหนึ่งทำไมดาราถึงชอบมาวัดนี้กันนะครับ
ดาราถ้ามาวันนี้
ครับ
จริงๆเขาไม่ได้มาวัดนี้นะ ดาราเข้ามาหาฉันตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ตั้งแต่เขายัง
อ๋อ
ไม่
ไม่โด่งดังขนาดนี้ใช่ไหมคะ
คือเหมือนพี่เอศุภชัยพาณเดชน์มา พาณเดชน์มาพาหลายๆคนมาตั้งแต่เด็กๆเลย โยมพี่เอเขาจะถามเสมอเพราะเราเขาจะเอาคนที่เป็นดาราเขาถามคนนี้
โอเคไหม
ดังไหมโอเคไหม แล้วชะตาไปยังไงบ้าง ก็จะบอกว่าดวงนี้มันควรจะไปทำอาชีพนี้นะดวงนี้มันไปดาราไม่ดังนะดวงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องนี้นะดวงนี้มันไปทางดาราเพราะมีตำราเรียนหมดว่าคนแต่ละคนมันจะมีดาวเด่นเรื่องไหน
แล้วถ้าอย่างเงี้ยสมมุติเขาบอกว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเขามีชื่อเสียงโด่งดังพระอาจารย์จะเตือนเขายังไงคะว่าให้เขาดำรงตัวให้ยังไงดีคะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างมันเป็นภาพลวงตานะโยม
ครับ
มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับ ทุกเรื่องไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนสักเรื่องเลยนะโยมไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนแม้สักเรื่องเดียว ฉันเคยแบบลูกศิษย์เยอะๆเงี้ยโยม ลูกศิษย์เคยทำบุญถวายเยอะๆเงี้ย แล้วก็ เมื่อก่อนก็ติดเรื่องอาหารหน่อย คือคนลูกศิษย์เยอะก็จะเอาอาหารมาถวายเยอะๆแล้ววันหนึ่งก็เข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลหมอก็จะเจาะคอ
ฮะ
หมอจะเจาะคอ
ครับ
ค่ะ
หมอเจาะคอหมอ ทิ่มจนแขนเนี่ยบวมหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็นอนก็ไม่หลับมันปวดมาก แล้วมันทรมาน ฉัน นึกถึงอะไรแล้วไม่นึกถึงว่าที่ผ่านมานะ เราไม่น่าปล่อยลมหายใจทิ้งเลย เราลืมดูลมหายใจตัวเอง ลืมไปว่าสักวันหนึ่งช้าหรือเร็ว เราก็ต้องอยู่คนเดียวอยู่ดีเพราะเรามาคนเดียว เราก็ต้องไปคนเดียว ลาภยศชื่อเสียงมันเป็นภาพลวงตา มันเป็นเหมือนหัวโขนเมื่อไหร่เราถอดออก มันก็มีแต่ความว่างเปล่า ยิ่งคนที่มีภาพลักษณ์ ดีเท่าไหร่ภายในก็ยิ่งซ่อนความน่ากลัว เอาไว้เท่านั้นคือเวลาบอกว่า เราขึ้นที่สูงเราก็จะต้องมองที่สูงต่อ
ค่ะ
ถูกไหมแต่ก็จะมองลงที่ต่ำที่เราขึ้นบันไดขั้นแรกมา
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีกำลังคนเดินขึ้นตามเรามานั่นมันคือธรรมชาติมนุษย์ต้องเจอ
ค่ะ
คือขึ้นลูก
ก็เอา
ลูกใหม่
เก่าไปขึ้นลูกใหม่ก็ต้องมาแทน
ผมมีทุกอีกข้อหนึ่งสุดท้ายเลยครับชะตาณเดชน์กับชะตาผมนี่ใกล้กันไหมครับ
กล้าถามนะเอาหน้าก่อนไหม
จริงๆจริงๆแล้วชะตาคนเรานี่คล้ายกันนะ โยมรู้ไหมว่าเรามีสิ่งวิเศษที่ได้มาคืออะไร
ผม
สิ่งวิเศษที่มนุษย์ได้มาคืออะไรรู้ไหม
ครบ32ครับ
ถูกต้อง แล้วก็สิ่งที่อัศจรรย์วิเศษมากคือตา หู จมูก
อืม
ลิ้น มือแล้วก็ใจ เพราะตามคือวิชั่น หูก็ฟังดนตรีฟังเสียงคำพูดพิจารณาไตร่ตรอง
ครับ
คำพูดคือหลักการเจรจาจะใช้วาจาก็ดีก็ได้วิยะวาจาก็ได้วาจานี้ก็ได้ กลิ่นที่ได้เห็น เพราะว่าอายตนะ ทั้ง6เนี่ย ที่สามารถรับรู้สัมผัสได้เนี่ยคือสิ่งวิเศษที่สุดแล้ว ที่เหลือ ที่ตัวเราจะใช้ความสามารถที่มีในตัว จุดขายในตัวเนี่ยให้ได้มากน้อยแค่ไหน มาของเขานะเด็กเขามีลูกเป็นทรัพย์เขาก็โชคดีเพราะเขามีลูกเป็นทรัพย์
ค่ะ
มา
อ๋อ
อย่าง เขามา หาฉันตั้งแต่เด็กๆอยู่เลยโยม
นะคะ
มาก็ล้างห้องน้ำเนี่ยมาล้างน้ำ
โอ้
อ๋อ
แกเคยล้างไหมห้องน้ำอ่ะ
ห้อง ห้องไหนครับอาจารย์เดี๋ยวผม
เนี่ยห้องน้ำได้ล้างนะโยม
ซ้ำซ้ำเข้าไปทีหนึ่งครับผม
เนี่ยมาล้างห้องน้ำกันนะโยมมาดาราทุกคนที่มานี่นะโยมฟาดวัดล้างห้องน้ำถูวัดสวดมนต์เข้ากรรมฐานก็ส่วนมากมาเข้ากรรมฐานมาสอนแต่ว่าได้อาจจะได้ด้วยสภาพที่เขายังเด็กอยู่เขายังเด็กอยู่แล้วก็ยังอายุน้อยแล้วก็เวลาที่เขาจะปฏิบัติธรรมให้มากเนี่ย มันก็ยังไม่ได้มากเพราะว่าเวลามันน้อย งานก็ยังยุ่งอยู่
ก็น่าจะ
ครับ
เข้าใจอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็คงจะรบกวนพระอาจารย์เท่านี้นะคะ
จ้าสาธุจ้าโยมจ้า
ขอบพระคุณ
พัฒนาบุญนะจ้าโยมจ้าสาธุ
ครับ